ในที่สุดบุฟเฟ่แบบไม่อั้นจุติที่นักล่าหมูกระทะแล้ว
ก็ได้ กับสงครามกินด่วน
299 ทานได้จุใจถึง 60 เมนู
มีทั้งหมู
เนื้อออสและทะเลแบบนี้เฉพาะที่
เฉพาะ
2 สาขานี้เท่านั้น
ไปดิ
พอได้ข่าวก็รีบมาประเดิมเลยจากผักที่ตักได้ไม่อั้นแล้วได้สั่งของมาย่างแบบไม่อั้นเนี่ยแหละสิ่งที่รอคอยแกนสั่งและเลือกได้เลยเท่าไหร่ก็ได้หมูหมักนักล่าสามชั้นชิ้นหนาธรรมดาชั้นคลุกน้ำปลาลิปอายออสเตรเลียเบคอนลมควัน
พอนอก การที่ คือ เพียงสแกน เท่า อย่าง สาม หมูสาม เนื้อ เนื้อ สเต็ก ที่เอามาย่างแต่ละอย่างนะครับ
ถึงกับกลืนน้ำลาย
เพราะน่ากินมากๆทั้ง
ส่วนน้ำจิ้มก็ยังคงความนัวเหมือนเดิมซีฟู้ดจิ้มต้นตำรับจิ้มนักล่าน้ำจิ้มน่ารักจิ้มกับเนื้อหมูที่เพิ่งสุกเมื่อกี้แล้วยิ่งอร่อย
น้ำ น้ำ และ ตักมา จุ่มกับ กุ้งแม่น้ำตัวโตก็จิ้ม
กุ้งแก้วจิ้มกับซีฟู้ดเนี่ยอย่างเด็ดนี้ยังมีหมึกสาย
นอกจาก ไข่หมึก
กุ้งไม้ไผ่หมูไม้ไผ่
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ชีส
มีหยกและข้าวผัดกระเทียมวากิวก็มา
แน่นอนว่าเราไม่ลืมที่จะสั่งของทานเล่น
อย่างปูอัดทอดกรอบเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวซ่าและยำหมูเด้งสุดแซ่บเมนูนี้อร่อยสุดๆ
จะปิด
ท้ายกับของหวาน toast สตรอเบอรี่ไอศครีมมะม่วงก็สั่งมาทานได้แบบจุกๆเลยเพียง
อย่าง และ ทั้งหมดนี้
299 เท่านั้นราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มและ
ราคา
VAT นะครับกัดเวลาทาน
จำ
100 นาทีที่สาขาไอคอน
และมี ไอ
56 สายไหมสาขาแมคโครประดิษฐ์มนูธรรมสาขานี้เท่านั้นที่
และสาขา 2 ถึงวัน
20 สิงหานะครับ
รีบๆมาจัดความคุ้มแบบนี้เร็วๆนะเพราะตอนนี้คนเต็มหน้าร้านแล้ว
ครับ